สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะมีรายงานออกมาว่าตี๋ลี่เร่อปานะคะกำลังจะมีซีรีส์ประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้องอย่างหวังเฮ่อตี้นะคะ ในซีรีส์เรื่องปู้เอ้อชี่เฉิน ซึ่งสร้างจากนิยายชื่อเดียวกับของปู้สีชี่เคอฉายนะคะ ชื่อเรื่องนะคะก็ไม่มีแปลไทยให้นะคะ แปลเองนะคะ ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะคะ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มาฟังเนื้อเรื่องโดยย่อกันนะคะ ในปีแรกของการแต่งงานของจี้หมิงซูและเฉินเซินนั้น เฉินเซินเดินทางไปออสเตรเลียเพื่อสำรวจตลาดต่างประเทศ ในปีที่ 3 เฉินเซินเดินทางกลับประเทศจีน จี้หมิงซูโยนข้อตกลงการหย่าร้างใส่หน้าเขาเพื่อขอยุติการแต่งงานที่ทำเหมือนเธอเป็นม่ายอยู่แบบนี้ เฉินเซินหลับตาลงและกดกระดาษ และเขาก็เงียบไปประมาณ 3 นาทีนะคะ เขาก็โยนมันลงบนโต๊ะอีกครั้ง และพูดด้วยท่าทางที่สงบว่า หมิงซู ผมเคารพความคิดเห็นของคุณ แต่คุณอาจต้องการให้ผมทบทวนสัญญาก่อนสมรสสำหรับคุณอีกครั้ง หลังจากการหย่าร้างของเรา คุณไม่สามารถที่จะสะสมกระเป๋าเบอร์กินคอลเลกชันพิเศษได้อีกต่อไป ไม่สามารถขึ้นเครื่องบินส่วนตัวไปมิลานเพื่อดูการแสดงแฟชั่นโชว์ และจะไม่ได้รับแหวนพลอยพัดพารัชชาศรีลังกา 15 กะรัตได้อย่างง่ายดายอีก เดี๋ยวก่อน จี้หมิงซูก็ตระหนักได้ถึงข้อผิดพลาดขึ้นมาทันที ฉันคิดว่าฉันทนต่อได้อีกหน่อย ก็จะเป็นเรื่องราวความรักหลังแต่งงานของหญิงสาวผู้หยิ่งผยองกับ CEO หนุ่มร้ายรูปหล่อนะคะ งานนี้บอกเลยว่าสร้างความฮือฮาให้กับบรรดาแฟนคลับเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะทั้งคู่นั้นนะคะ เคมีเข้ากันเป็นอย่างมากค่ะ แถมหนุ่มหล่อหวังเฮ่อตี้นะคะ ก็ยังเป็นแฟนคลับของตี๋ลี่เร่อปาอีกด้วยนะคะ เรียกว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ก็รอติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ แอดมินก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ